ผู้ชายไม่เคยคิดฝันมาก่อนเลยว่าผู้หญิงที่นั่งตรงข้ามเขาในห้องศาลและพูดคุยอย่างมั่นใจ คือลูกหมีที่เขาเคยผลักไสและส่งออกจากบ้านที่แท้สามปีก่อนผู้หญิงที่ทุกคนในวงการกฎหมายต่างหวาดกลัวเธอเลือกซ่อนตัวตนและแต่งงานกับผู้ชายเพื่อความรักกลับมาทำงานในบ้านเป็นแม่บ้านดูแลสามีและสอนลูกแต่เธอไม่เคยรู้ว่าผ่านไปสามปีในใจของผู้ชายมีแค่ผู้หญิงที่เขารักมาก และไม่เคยมองเธอด้วยสายตาจริงจัง ตอนนี้ผู้ชายมองเห็นแขนของผู้หญิง ที่ได้รับบาดเจ็บหนักแต่เขาก็ยังเลือกพาผู้หญิงที่เขารักไปโรงพยาบาลส่วนผู้หญิงที่เห็นสาม นี่เดินจากไปหัวใจเธอเจ็บปวดมากและเธอก็ตัดสินใจที่จะเลิกกับผู้ชาย
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ คุณหนิงรั่วเว่ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ฉันเอง
เวลาการหย่าหนึ่งเดือนของคุณคำขอใกล้หมดอายุแล้วค่ะ ไม่ทราบว่าคุณต้องการถอนไหม
ไม่ต้องยกเลิกค่ะ ฉันจะหย่า
โอเคค่ะ อีกสามวันคุณสามารถรอรับใบหย่าได้เลย
ดีจังเลย อีกแค่สามวัน ฉันก็จะได้จากไปแล้ว
จากไป เธอจะไปไหน
ไม่ได้ไปไหน หมอบอกว่าอีกสามวันฉันออกโรงพยาบาลได้
วันนี้วันหยุด นานๆทีไม่มีงานทำ จะพาเธอไปเดินเล่นหน่อย
แต่งงานกันสามปี เขาไม่เคยยอมไปเดทกับฉันเลย วันนี้อารมณ์ดี หรือว่าวันนั้นที่ร้านอาหารทิ้งฉันไป เลยรู้สึกผิดขึ้นมา อยากจะชดเชยให้ คนแบบเขานะนะ จะรู้สึกผิดด้วยเหรอ
ไปเร็ว รุ่นนี้ รุ่นนี้ รุ่นนี้ด้วย ยกมาทั้งหมดเลยฉันดูหน่อย
ได้เลยค่ะ คุณผู้ชายคนนี้สายตาดีมากเลย หัวใจแห่งมหาสมุทรรุ่นนี้เป็นสมบัติล้ำค่าของร้านเราเลย เพชรหนึ่งเม็ดมูลค่าเท่ากับเพชรร้อยเม็ดเลยนะคะ คุณผู้หญิงใส่แล้วดูเหมาะมากๆเลย
รั่วเวย เธอลองใส่ดู
คุณผู้หญิงโชคดีจริงๆ ได้เจอสามีที่เอาใจเก่งขนาดนี้ยังมาเลือกเองเลย
ฉันไม่ชอบเครื่องประดับ ไม่ต้องซื้อให้ฉัน
งั้นเส้นนี้แล้วกัน ฉันรู้ว่าเธอไม่ชอบ แต่ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของโย่หนิง นี่คือของขวัญที่ฉันเตรียมให้เขา ฉันกลัวว่ามีพลาด เพราะงั้น เลยขอให้เธอช่วยลองใส่
ที่วันนี้ เธอตั้งใจพาคนป่วยอย่างฉันออกมา ไม่ใช่เพราะรู้สึกผิด แต่กลับอยากให้ของขวัญวันเกิด ที่สมบูรณ์แก่เจียงโย่หนิง ฉันก็เป็นแค่ทูนแมนมาตลอดใช่ไหม
พอไหม เม็ดเดียวไม่พอ สองเม็ด
ฝูอี้ซิว ลูกประคำที่เหลือ คืนมาให้ฉันหมดเลย
คืนก็ได้ ลูกประคำเส้นนี้ก็แค่ของเล็กๆเท่านั้น ฉันไม่เคยใส่ใจเลย อาจจะเพราะมันอยู่ติดตัวนาน พอจะคืนไปจริงๆ ทำไมถึงรู้สึกเสียดายขนาดนี้นะ
ทำไมล่ะ เสียดายเหรอ
รั่วเวย ช่วงนี้เธอเปลี่ยนไปมากเลยนะ เธอมีอะไรปิดบัง ฉันอยู่หรือเปล่า
ไม่มีค่ะ วันนี้ไม่ใช่วันเกิดของเจียงโย่หนิง รีบไปเถอะ ฉันกลับบ้านก่อน
เราไปด้วยกัน ฉันนั่งสักพักก็กลับ โย่หนิง สุขสันต์วันเกิดจ้า
ว้าวรีบเปิดดูสิเป็นอะไร ว้าวสร้อยคอแพงขนาดนี้จะให้ก็ให้เลยไม่กระพริบตาด้วยซ้ำคุณชายฟู่เนี่ยรักเกินไปแล้วนะสมกับเป็นอันดับหนึ่งบนชาร์ตคู่รักของมหาลัยเอฟคู่รักอันโด่งดังของมหาลัย
เฮ้ยพวกเธอยังจำได้ไหมตอนที่โย่หนิงข้อเท้าพลิกคุณชายฟู่ของเรานี่แบกเธอไปเรียนทุกวันอ่านหนังสือมีเพื่อนๆหลายคนได้เห็นก็แซวกันฉันยังเป็นครั้งแรกเลยที่ได้เห็นหนุ่มหญิงของเราเขินแบบนี้นะ
ว้าวยังมีช่วงหนึ่งนะที่มหาลัยนิยมผู้ชายจะถักผ้าพันคอให้ผู้หญิงพวกเราได้ทุกคนเลยก็แค่แอบแนะนำนิดหน่อยคุณชายฟู่ก็ทำตามคู่มือนั่งฝึกเป็นสัปดาห์จนถักผ้าพันคอออกมาได้ผืนหนึ่งให้โย่หนิงว้าว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เรื่องของอดีตก็ปล่อยมันผ่านไปเถอะ วันนี้อีซิลพาภรรยามาด้วย อย่าให้เธอเข้าใจผิดเลย
อืม คุณชายฟู่ภรรยาของคุณทำงานอะไรเหรอคะ ถึงได้คว้าหัวใจเทพบุตรอย่างคุณไปได้ก็ต้องดังมากๆแน่เลยไม่รู้ว่าเป็นใครกันนะ
เธอไม่มีงาน ก็แค่เป็นแม่บ้านธรรมดา
แฟนเก่าของคุณชายฟู่เป็นโย่หนิงนะจบจากมหาลัยชั้นนำนักเปียโนอัจฉริยะมีชื่อเสียงทั่วโลกตัวท็อปของวงการเลยแค่ไม่เจอกันไม่กี่ปีรสนิยมในการหาแฟนลดลงมาถึงมาตรฐานแบบนี้แล้วเหรอ
พูดเพราะหน่อยกับแม่บ้านแต่จริงๆแล้วก็แค่คนที่ไม่ทำงานสร้างอะไรเลยอยากจะพึ่งสามีใช้ชีวิตเป็นคุณนายรวยๆนั่นแหละ
เมื่อก่อนฉัน ค่าคอมของคดีไหนก็หลายล้าน ใครจะจ้างฉันจัดการคดีต้องรอคิว แต่เพื่อความรักแล้ว ฉันก็เลยยอมเป็นแม่บ้าน แต่กลับเป็นตัวเกาะสามีกิน ยิ่งไม่ได้รับความเคารพจากฝูอี้ซิวเลยสักนิด
เออทุกคนมากันครบแล้วโย่หนิงเธออยากเล่นเกมไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ใช่ใช่เร็วๆ ไปเล่นเกมกันเถอะ
เฮ้ยฉันแพ้แล้ว
บทลงโทษรอบแรกนะ จะต้องเปิดดูอัลบั้มในมือถือ แล้วก็บันทึกช่วยจำอ่ะเอามานี่ อ่ะดูดูดูโอ้โห มีแต่รูปย่อหนิงทั้งนั้นเลย ว้าว
เออ ไม่งั้น พวกเราอย่าดูอัลบั้มแล้วมาดูบันทึกช่วยจำเถอะ
ใช่ มาดูบันทึกช่วยจำดีกว่า โอ้โห
จะอะ
บันทึกช่วยจำตั้งเยอะล้วนเกี่ยวกับย่อหนิงด้วย ย่อหนิงชอบดื่มลาเต้หวานครึ่งแก้ว
โย่หนิงชอบที่สุดคือบ่ายวันพุธไปคาเฟ่แมวที่เมืองฝั่งใต้ วันเกิดของโย่หนิงคือวันที่สองพฤษภาคมสิ่งที่เธอเกลียดที่สุดก็คือคนอื่นแตะขั้นหนังสือของเธอโย่หนิง ฉันรักเธอโย่หนิงอย่าทิ้งฉันไปเลยนะ ครบรอบหนึ่งปีหลังจากเลิกกับโย่หนิงฉันมาที่ใต้ต้นซากุระที่เราเจอกันครั้งแรก
ว้าว หวานเจี๊ยบ
เอ เอซิล อ้าวเรือเวยเธออย่าถือสานะ เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว
ฉันไม่ได้ใส่ใจอะไรเลย ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
เธอเหมือนว่า ไม่ได้ถือสาจริงๆ
อย่าไปสนใจเธอเลย มาเล่นต่อเธอ
แพ้อีกแล้ว
บทลงโทษรอบสองนะ ก็คือให้คุณชายฟู่โทรหาคนที่รักที่สุดในชีวิตพูดความในใจบ้าง
รักแท้ของคุณชายฟู่น่ะจะเป็นใครกันนะ
จะเป็นใครนะ
ว้าว <laughs> ว้าว
สิบแปดปีอย่างฉันไม่มีอะไรเลยสักอย่างแต่เพราะมีรักแท้ในตลอดชีวิตคอยอยู่เคียงข้างฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนกับได้มีทั้งโลก แต่ตอนนี้ฉันดูเหมือนจะมีพร้อมทุกอย่างแต่กลับสูญเสียรักแท้ในวัยเยาว์ไปรอบข้างเงียบเหงาวังเวงไปหมด ไม่มีอะไรเหลือเลย
ใช่ บ้านกับรถฉันไม่ต้องการ เอามันไปแปลเป็นเงินสดเถอะ แล้วก็บริจาคให้มูลนิธิการกุศลหมดเลย ฉันได้ใบหย่าเรียบร้อยแล้ว เครื่องบินจะถึงบ่ายสามวันนี้ที่เธออยู่
งั้นเธอทำเรื่องทุกอย่างแล้ว ฟูอี้ซิลเขาไม่เคยรั้งเธอไว้เลยเหรอ
ช่วงนี้เขาไม่ได้กลับบ้านเลย น่าจะเพราะคดีหย่าของเจียงเย่าหนิงใกล้จะขึ้นศาลแล้ว คงยุ่งมากมั้ง ฝูอี้ซิว ใบหย่านี่ให้คุณ ยังมีแฟลชไดรฟ์อันนี้ ข้างในบันทึกไว้ เจียงโย่หนิงยั่วยุฉันทั้งหมดเลย ฝูอี้ซิว ฉันส่งคุณไปเคียงข้างเจียงโย่หนิงเอง พวกคุณรักกันเถอะ รักให้สุดๆไปเลย ฉันจะค่อยๆดู อีกเดือนหนึ่ง อีกสามเดือน หรืออีกหนึ่งปี สามปีผ่านไป พวกคุณจะยังรักกันแบบเดิมอยู่ไหม
เธอจะไปไหนเหรอ เธอจะไปไหนเหรอ
ไปหาเพื่อนนะ
เพื่อนเหรอ แผลเธอยังไม่หายเลย
ไม่เป็นไรหรอก
งั้นก็ดี เธออยู่บ้านนานเกิน มัวแต่หมุนอยู่กับฉัน ลองออกไป เปิดหูเปิดตาบ้างก็ดีนะ
จะไปแล้ว งั้นบอกลากับเขาเถอะ คุณมีเวลาไหม ฉันมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยด้วย
ถ้าเธอมีเรื่องรอฉันยุ่งเสร็จตอนเย็นแล้วค่อยคุยนะ คดีของโย่หนิงตามเวลาของเจี้ยโจวใกล้จะขึ้นศาลแล้ว ฉันยังมีเอกสารต้องจัดการ
ถ้างั้นไม่ต้องคุยแล้วก็ได้ คุณติดลูกประคำฉันอยู่กี่เม็ด คืนให้ฉันเถอะ
อะไรนะ
สิ่งที่คุณช่วยเจียงโย่หนิงบังหม้อน้ำร้อนลวก พาฉันไปเลือกสร้อยคอเพื่อจะเอาไปให้เจียงโย่หนิง แล้วยังเรื่องงานในวันเกิดเจียงโย่หนิงอีก แล้วยังมีเรื่องไม่กลับบ้านหลายวันอีก
อืม ทำไมเธอกลายเป็นคนงี่เง่าแบบนี้อีกแล้ว เฮ้ย พอไหม ฉันยุ่งมาก ไม่มีเวลามาฟังคำพูดเลี่ยนๆแบบนี้ เที่ยวให้สนุกนะ กลับบ้านให้ไวหน่อย
ไม่ ครั้งนี้ฉันจะไม่กลับมาอีกแล้ว ฝูอี้ซิว ลาก่อน ครั้งหน้าที่เจอกัน ฉันก็ไม่ใช่ภรรยาของคุณแล้ว แต่เป็นศัตรูของคุณต่างหาก วิเวียน
คลิกลิงก์ข้างล่างดูทุกตอนได้เลย